สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเสียงเจ้าตัว my NPE hx 21400 นะครับผม เป็น Power Amp 2 Channel นะครับ ขับข้างละสเปคให้มาข้างละ 800 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์ม และ 1,400 วัตต์ ที่ 4 โอห์มนะครับ ให้กำลังมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ผมลอง test เสียงเบสบ้างแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ ลองที่ Channel 1เลยนะครับ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตำนานสงกรานต์อยู่ไกลกันคนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางที่วังหยดน้ำรวมกระแสทานประสานใจคนที่คนอีสานถิ่นทานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนน้องนิ่มนวล วันวันไม่ไหวว่าเอ๋ยว่าใจรักนางมากล้นไปฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต เรารักกันมาหากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันกลางปี
ครับ อันนี้ channel หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนสายแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับ อันนี้เป็น channel ที่2นะครับ
พี่คิดถึงแฟนสาวนุ่มที่แกวันไหนพี่ก็แน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มันแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมคอย take care อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่แน่จะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
ครับ เสียงดีใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น my NPE hx 21400 นะครับ เป็น class H นะครับ วันนี้ผมต่อเป็นแค่ mix และเป็น mix นะครับ Sound Base MGP 6X ครับ เข้า power โดยตรงนะครับ แล้วก็ใช้ลำโพงเสียงกลางครับ เป็น ตู้แขวนนะครับ เป็นดอกคานิ 12 นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมเป็น NTS 440 นะครับ เสียงออกมาใช้ได้เลยครับ เสียงเพราะดีนะครับ เป็น class H เสียงเพราะมากเลยครับ เสียงใสดี ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ลอง หาดูตามร้านก่อนนะครับ หาดูตามร้าน Shopee ตาม Shopee Lazada นะครับ ลองหากันดูกันนะครับ หรือลองดูตามขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ พวกร้าน AI ไพศาลเนี่ยครับ ร้าน PA Sound Center เงี้ยครับ มีหลายร้านอยู่ครับ ลอง search หาดูนะครับ my NPE hx 21400 ครับ โอเคครับ วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ